เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมชาวไทยที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมว่าวันนี้ผมก็จะมาเล่น Minecraft อี พี ที่ห้ากันนะครับผมก็ห่างกันไปซะนานกันเลยทีเดียวนะครับผมแล้วจะพูดครับผมครับผมทำไมอะ ก็เป็นการ เออเป็นการลองถ่ายใหม่ด้วยนะครับผมว่าจะดีหรือไม่นะครับผมก็แอปถ่ายใหม่นี่ก็มีชื่อว่าเล็กนะครับผมมันก็เล็กจริงๆนะครับผม อ่ะก็ ขอปรับ setting ให้เป็นเหมือนเดิมก่อนนะครับผม โอเค อ่านะครับผมก็ เออผมมีปัญหาอย่างหนึ่งนะครับผมก็ อยากให้ท่านผู้ชม เม้นมาว่าจะให้ผมทำ อี พี ต่อๆไปพวกเนี้ย คือผมคิดไม่ออกจริงๆนะว่าผมจะทำอะไร ก็กรุณาคอมเมนต์ด้วยนะครับผมก็ ที่มันมาถ่ายช้าเนี่ยแหละก็คิดไม่ออกว่าจะทำอะไรนะครับผม มันคิดไม่ออกจริงๆเลยนะครับผม เลยก็เดินวนรอบบ้านอย่างนั้นแหละจนกว่าจะถึง แบบนานๆอ่ะเดินรอบบ้านอ่ะ อ่านะครับผมก็ วันนี้นะครับผมก็นั่งเล่นคอม เออเปิดโอ้มาช่างมันซะเหลือเกินทุย อ่ะ อี พี นี้ก็ คิดไม่ออกอีกแล้ว ผมว่า อี พี นี้ผมจะสำรวจแมปนะ ว่ามันมีอะไรบ้าง โอเคไปกันเลย เอ้ยแป๊บแป๊บแป๊บ สิ่งที่ต้องเอาไป อ่านะครับผม ปะอ่าเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออเกือบลืมเนื้อ อ้าว คิดว่าไม่ได้เอาดาบมา อ่ะ วันนี้ผมว่าผมจะไป ตั้งแคมป์ด้วยนะครับผมก็ แคมป์ อยู่นู้นน่ะผมก็จะไปตั้งอยู่นู้นน่ะตรงป่านู้นเห็นไหม เออนั่นแหละจะสร้างแคมป์ตรงนั้น เอาไว้ล่าสัตว์นะครับผม ก็มันคิดไม่ออกจริงๆอ่ะ เออ ไม่รู้จะทำอะไรอยากให้ท่านผู้ชมเม้นต์มา จะให้ทำอะไรก็ได้นะครับผม เดี๋ยวตัดไม้ก่อน เอ่อ อ่ะ ประมาณนี้เลย เออ ผมรู้สึกว่ามันใกล้มืดแล้วนะ แต่ยังหรอกมั้ง เจอไม้แก เออ ติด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  โอเค เราจะสร้างตรงไหนกันดีนะ อืม ไลน์ เดี๋ยวเข้าไปอ่านแป๊บนึง อ่า ก็ ผมว่า ตรงนี้แหละ โล่งมันก็ดีอยู่ โอเค ตรงนี้แหละนะ ไปสร้างเยอะนะครับผม อ่า เอาเฮ้ย โอเค เอา ตอนนี้มึนไปหมดแล้วนะครับผม โอเค บาร์ เอ้ย แคมป์ก็จะสร้างเล็กๆนะครับ ไม่สร้างเยอะ เออ เราต้องเอากระจกด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบั๊กเหรอ อืม บั๊กไม่ได้ เดี๋ยวไปเอาอะไรก่อนนะครับผม ติดอีก เฮ้ย บั๊กซะงั้น ไม่เป็นไร ตอนนี้ถ่ายไปกี่นาทีแล้ว เออ ช่างมัน เดี๋ยวจะมา ตีแม่งเลย เฮ้ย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  ไม่น่าตีแม่งเลย อย่า ไม่ได้ไอ้หนู มาเมื่อไหร่ตาย ผมว่ามันก็ยังไงอะ โอ้โห บั๊กมายันบ้านกูเลยอะ ผมว่าเจ้าแอปเล็กเนี่ยมันยังไงมันก็ต้องแหลกหรือกระตุกสักหน่อยนึงนั่นแหละครับ อ้าว เออ กระจกหมดแล้วเหรอ ไปค้าใหม่ก็ได้ เป็นไงบ้าง โอ้ โตแค่ตัวเดียวเลย แปดอัน โอเค ทาน เอาโอเค เย็นแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมรอมืดก็แล้วกัน เดี๋ยวค่อยไปนอน โห มันบั๊กมายันนี่เหรอ ยัดมาบังกล่องครับ อ่ะ หวังว่าข้างในบ้านจะไม่เป็นไรนะ โอเค ข้างในบ้านไม่เป็นไร อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูฐานกันว่ามันจะเสร็จหรือยังนะครับผม ตอนนี้ผมบ้ากับการคราฟผมแล้ว เก็บ เก็บ ไม้ ถึงมันจะเป็นคนละสายพันธุ์ก็ตาม ไป เราต้องวิ่งสุดขีดเลยนะครับผม นั่นไงพื้นที่เต็มจนได้ ถ่ายนานเกิน สร้างมันนะครับผม สร้างมันไม่ได้แล้วครับผม เอามา อันนี้ขุดได้ปะ อันนี้ ตอนนี้ดู เออ ช่างมัน อันนี้จะใช้ไม้แทน โอ้ย เบื่อเกิน กล่องครับ ประตู ไม้หมด ก็ เออ หลังคา เออ ไม่เป็นไร อ่ะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม อ่ะ ก็ชอบก็กดไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ส่วนใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ก็กดกันด้วยนะครับ อ่ะ และไม่พลาดคลิปใหม่ต่อต่อต่อไปก็ให้กดกระดิ่งด้วยนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย see you again เจอกันจ้า